สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้าค่อมชวนชื่นจากกรณีเรียกได้ว่าทำเอาหลายคนใจหายไม่น้อยเมื่อลูกสาวของน้าค่อมชวนชื่นได้โพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ของน้าค่อมชวนชื่นว่าไอ้นะคะขออนุญาตแจ้งข่าวคุณพ่อค่ะหลังจากทราบข่าวว่าน้าบอลเชิญยิ้มติดโควิดวันที่สิบเมษายนช่วงเย็นทางครอบครัวเราไม่ได้นิ่งนอนใจพาคุณพ่อไปตรวจที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์ช่วงหัวค่ำทางโรงพยาบาลแจ้งว่าน้ำยาตรวจหมดช่วง เจ็ดโมงเช้าวันที่สิบเอ็ดเมษายนทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่าพร้อมให้บริการตรวจแล้วทางครอบครัวบ้านเราทั้งหมด สิบเอ็ด คนไปตรวจทันทีช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาช่วงเวลาคร่าวๆนะคะทางโรงพยาบาลแจ้งรอผล ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงช่วงเย็นวันที่ สิบสอง เมษายนโรงพยาบาลแจ้งผลว่าครอบครัวเรา สิบ คนว่าไม่ติดโควิดแต่คุณพ่อค่อมติดโควิดคนเดียวในบ้านตอนนี้ทางครอบครัวเรากำลังประสานโรงพยาบาลให้คุณพ่อค่อมอยู่นะคะคุณพ่อมีโรคประจำตัวอยู่แล้วอยากให้คุณพ่ออยู่ใกล้คุณหมอให้ไวที่สุดค่ะส่วนไทม์ไลน์ของคุณพ่อไอซ์จะมาเรียบเรียงอัปเดตให้ทุกคนทราบให้เร็วที่สุดค่ะคุณพ่อฝากขออภัยทุกๆท่านที่ได้ใกล้ชิดคุณพ่อนะคะขออภัยมากๆจริงๆและขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้คุณพ่อทุกช่องทางขอบคุณมากๆค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ